สำรวจตรวจ ดูกาย ดูใจของเรา ให้เรียบร้อย เพื่อ ให้พร้อมที่จะ ปฏิบัติจิตภาวนา ด้วยศรัทธาความเลื่อมใส และตั้งใจปฏิบัติตามโดยความเคารพ การปฏิบัติด้วยความเคารพและความเลื่อมใสเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นเบื้องต้นเราจะต้องปรับปรุงจิตใจของเรา เพื่อให้สร้างกำลัง ในที่จะ ปฏิบัติ เพราะความเลื่อมใสและความเคารพนั้น เป็นกำลังส่วนหนึ่ง ที่ทำให้เราเกิดความพอใจในการปฏิบัติแล้วก็ได้ความสุขใจ ทำการใดๆโดยความไม่พอใจโดยความทุกข์ใจโดยความขัดข้อง งานเหล่านั้น ก็ไม่ได้ผลที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เท่าที่ควร เพราะงานปฏิบัติทางจิตใจเป็นงานที่ละเอียดมาก เป็นงานที่เกี่ยวเนื่องด้วยอารมณ์ เกี่ยวเนื่องด้วยความคิด เพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยสติ เป็นนามธรรมเช่นเดียวกัน จึงสามารถจะรู้เรื่องกันได้ ถ้าขาดสติแล้ว การภาวนา ก็ไม่ต่อเนื่องกัน เราสังเกตดูเมื่อสติเผลอเมื่อไหร่แล้ว มีอารมณ์อันอื่นแทรกเข้ามา ทันทีงานที่เราทำอยู่ก็เลยหายไป ทิ้งไปขาดไป เช่นตัวอย่างเรากำหนดลมหายใจเข้าพุทออกโธเข้าพุทออกโธเราก็พยายามดู ถ้าเผลอแวบเราก็มีอันอื่น จูไป กว่าจะรู้ตัวกลับมาพุทโธอีกเลยตั้งต้นใหม่ ใหม่เรื่อย เรื่อยไป เลยสมาธิก็ไม่เป็นสมาธินทรีย์ สติก็เลยไม่เป็นสตินทรีย์ไม่แก่กล้าขึ้นได้ เพราะจะต้องตั้งใหม่อยู่เรื่อยไป ส่วนสมาธิจะเป็นสมาธินทรีย์ แก่กล้าได้ก็จะเป็นอินทรีย์ได้ สติจะเป็นสตินทรีย์ได้วิริยะจะเป็นวิริยินทรีย์ได้นั่น ต้องต่อเนื่องการอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่เปลี่ยนใหม่เรื่อย เหมือนคนรับราชการ ทำงานไปสองสามปีก็ ลาออกเปลี่ยนใหม่เรื่อยเลยเป็นคนเข้าใหม่ เป็นคนเข้าใหม่เรื่อย ฉันใดก็ดี การภาวนาของเราก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยกำลัง ใจด้วยทำด้วยความเคารพทำด้วยความเลื่อมใสด้วยความพอใจ ที่เราระลึกว่าที่พึ่งที่พึ่งของเราอย่างอื่นไม่มี พระพุทธเจ้าและพระธรรมและพระสงฆ์เท่านั้นเป็นที่พึ่งของเราอย่างประเสริฐ เราจะรู้จักคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นไม่ได้รู้ด้วยอย่างอื่น รู้ได้โดยสติรู้ได้โดยการเจริญสติ เห็นได้โดยญาณทัศนะ เราจึงเกิดความเชื่อความเลื่อมใส ไม่ใช่เห็น ได้โดยตา ตามตัวหนังสือที่เขาเขียนมา นั่นไม่ใช่ปัญญาที่จะรอบรู้ในกองสังขาร ความรู้อันใดจากตาก็ดีจากหูก็ดี จากกลิ่นจากรสจาก ที่ตาเห็นหูได้ยิน สิ่งเหล่านี้ความรู้เหล่านี้ท่านเรียกว่าสัญญา คือความรู้จำ เพียงแต่รู้จำเท่านั้น ไม่สามารถที่จะรู้ลึกซึ้ง อดีตอนาคต ของเสียงเป็นมาอย่างไรรู้ไม่ได้ อดีตอนาคตของรูปเป็นมาอย่างไรรู้ไม่ได้ มีผลอย่างไรก็รู้ไม่ได้ รู้แต่ตามเฉพาะที่ ตาเห็นเท่านั้นเรียกว่ารู้จำส่วนรู้จริงที่เรียกว่าปัญญารอบรู้ในกองสังขาร แม้ว่าเสียงเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงมาในรูปต่างๆปัญญาเรียกว่ารู้เท่าไม่หลง สิ่งที่หลอกลวง ที่เรียกว่าสังขาร เพราะสังขารที่มีอยู่ในโลก ที่แต่งรูปแต่งเสียงแต่งกลิ่นแต่งรส ให้มนุษย์ทั้งหลายเพลิดเพลินมัวเมาลุ่มหลง ติดอยู่ในโลกอันนี้ ติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้ที่หาหนทางออกไม่ได้ มีมานานแล้ว ก่อนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เสียอีก อยู่อย่างนั้น ปัญญาที่จะออกจากทุกข์ที่มีอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสก็เกิดขึ้นไม่ได้ ทั้งทางติดทุกข์ที่ออกมาซ้ำซ้อนกับสิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่นับไม่ถ้วน แต่ก็ไม่สามารถที่จะรู้ไม่สามารถที่จะเห็นไม่สามารถที่จะสลัดออกได้ อยู่ด้วยความอดอยู่ด้วยความทนจำนนให้สิ่งเหล่านี้ครอบงำจิตใจ ไม่มีปัญญาอันใดที่จะ หาหนทาง ไม่ให้สิ่งเหล่านี้ครอบงำได้หรืออยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้ มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเท่านั้น ที่พระองค์สามารถ แยกสิ่งเหล่านี้ ให้เข้าใจชัดให้เห็นชัด ความสุขที่แท้จริง ที่ผูกพันจิตใจมนุษย์สัตว์ทั้งหลายอยู่นั้น เป็นความสุขที่ สัมปยุตด้วยความหลง สติไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่สามารถจะเห็นโทษในสิ่งเหล่านั้นหลงเห็นแต่คุณอย่างเดียว ไม่เห็นเงื่อนทั้งสองเพราะฉะนั้น จิตใจไม่สามารถที่จะ ตั้งอยู่ใน ตัวของตัวเองที่เรียกว่าสายกลางได้ จะต้องมีอคติไปเพื่อรักเพื่อ ชอบเพื่อเจริญใจเพื่อ ถึง สิ่งที่ไม่ชอบมีอยู่ในนั้นมากมายเราก็มองไม่เห็นหาหนทางที่จะแก้ไข สิ่งที่ทุกข์เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านั้นมีจำนวนมากทีเดียว จากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจาก สิ่งที่เราหลงนะ เมื่อรูปเสียงกลิ่นรสมีทั้งทำให้เรายินดีและยินร้ายทั้งให้เกิดคุณและโทษชนิดแล้ว เราจำเป็นจะต้องศึกษาหาหนทาง เพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้ครอบงำจิตใจของเราได้ เราจึงพิจารณาสิ่งเหล่านี้กับใจคืออะไร เราจะรู้จักสิ่งเหล่านี้ ได้ชัดต่อเมื่อเรามีสติมารักษาแยกจิตใจให้สงบ ให้รวมเป็นหนึ่งเป็นธรรมชาติที่จิตแท้ที่สลัดรูปเสียงกลิ่นรสออกแล้ว และแต่ธรรมชาติจิตที่ไม่มีสิ่งเหล่านี้ เราจึงได้ทราบว่า ธรรมที่ธรรมชาติเป็นของละเอียดเป็นของประณีตเป็นของที่สงบอย่างยิ่ง เป็นของที่ผุดผ่องใสสะอาด จิตมัวหมองก็เพราะอุปกิเลสที่ จรมา คนที่ไม่ได้ยินได้ฟังทำคำสอนพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าปุถุชน ไม่รู้เรื่องอุปกิเลสที่จะมาทำให้จิตสมองเลย เพราะฉะนั้นปุถุชนผู้ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่ได้สดับ จึงเป็นผู้ไม่มีการอบรมฝึกฝนจิต เมื่อไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตแล้วจิตก็ต้อง ไม่มีอินทรีย์แก่กล้าไม่มีกำลัง หาศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสเพื่อให้เป็นกำลังก็เกิดขึ้นไม่ได้ หาความเพียรเพื่อพยายามเพื่อจะ หลุดพ้น ก็ไม่มีช่องทางที่จะเกิดขึ้นได้ หาสติ ที่สามารถระลึกชอบความเพียรชอบ ปัญญาอัน ความเห็นชอบ ก็ไม่มีกำลังขึ้นในจิตใจของตน เพราะอะไรเพราะไม่รู้ เพราะไม่เคยได้ยินได้ฟัง ไม่เคยพินิจพิจารณา เราทั้งหลายนับว่าเป็นผู้มีโชคดี ที่เราได้ยินได้ฟังเพราะเป็นช่องทางที่เป็นเหตุให้เราได้พินิจพิจารณาตรึกตรอง ทำความเข้าใจในจิตใจของเรา ขอให้เราทั้งหลายถึงจะยังไม่เชื่อยังไม่เลื่อมใส แต่ก็ควรรับทราบไว้ นำไปพินิจพิจารณา อะไรกันแน่ ความสุขกับความทุกข์ ที่เราทั้งหลาย กับความสุขในทางธรรม ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ชี้หนทางให้เราทั้งหลายพยายาม ที่จะเจริญปฏิบัติให้ได้ให้ถึงให้บังเกิดขึ้นมีมีขึ้นในตัวของเรากับความสุขที่มีอยู่ในตัวเราปัจจุบัน เรามั่นใจมั่นคงแน่นอน พอที่จะยึดมั่น เป็นที่พึ่งตลอดไปได้หรือ ความสุขของเราที่ได้อยู่ในปัจจุบันนี้ความสุขที่เกิดขึ้นอาศัยอะไร มีอะไรเป็นเหตุมีอะไรเป็นปัจจัยจึงได้ความสุขในปัจจุบัน ส่วนเหตุปัจจัยที่เราอาศัยนั่น มีมากน้อยเท่าไหร่มั่นคงเท่าไหร่ ความสุขที่เราอาศัยปัจจุบันนี้ก็คือความสุขได้จากการบำรุงบำเรอขันธ์นี้ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ มีรูปขันธ์เป็นต้น รูปร่างกายของเราที่เราบำรุงเพื่อให้เกิดความสุขนี้จะอยู่มั่นคงถาวร ได้เพียงไร ความสุขที่มีอยู่ในขันธ์นี้มีมากน้อยเท่าไรมั่นคงขนาดไหน เมื่อเราวิจัยวิจารณ์ให้ละเอียดในรูปขันธ์อันนี้แล้ว เราจะได้ทราบได้ว่าความสุขที่มีอยู่นั่นได้จากความดิ้นรน ทำไมจึงต้องดิ้นรนเพราะความสุขมันหมดไปตลอดเวลา ความหิวโหยความทุกข์ความร้อนความ หนาวความกระทบกระเทือนตลอดถึงการชำรุดทรุดโทรมชราคร่ำคร่า ชราภาพตลอดถึงแตกสลายในที่สุด สิ่งเหล่านี้ไม่ สามารถจะแก้ไขได้ด้วยวัตถุ ด้วยอมิตร ด้วยวิชาความรู้อื่นใดในทางโลก แม้แต่พยายามค้นคว้าหาสิ่งที่มาทนุบำรุงบำเรอเพื่อให้อยู่ได้นานๆเพื่อให้มั่นคงเพื่อทรงไว้ซึ่งพลังอยู่ตลอดไป แต่ก็ไม่สามารถที่จะทรงอยู่ได้ จำเป็นจะต้อง บำรุงบำเรออยู่ตลอดเวลาตั้งอยู่ชั่วคราวก็หมดไปชั่วคราวก็หมดไป เพราะฉะนั้นความอยากความดิ้นรนเพื่อให้สิ่งอยู่นี้อยู่รอดด้วย จึงทำให้จิตนี้เศร้าหมองทำให้จิตนี้ สร้าง ความอยาก สร้างความหลงเพิ่มขึ้นมาอีก ไม่มีช่องทางที่จะให้เกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ไม่มีช่องทางที่จะให้เกิด ปัญญา สัมมาสังกัปโปความดำริชอบคือดำริที่จะ ออกที่จะรู้จักเห็นให้เกิดความเบื่อหน่ายแล้วสลัดออกไม่มี มีแต่ดำริที่จะต้องสะสมให้มากๆให้ทับถมตัวของเราเองโดยไม่รู้สึกตัวว่าเป็นกองทุกข์ ทางที่เราได้มากเท่าไหร่ถมมากเท่าไหร่ ก็อดครวญครางอยู่ทุกแห่งทุกหนว่ายากกับสิ่งนั้นยากกับสิ่งนี้ยากกับ บ้านกับช่องยากกับลูกกับหลานตลอดถึงข้าวของการงานต่างๆมันเรื่องอะไรมาจากไหนสิ่งเหล่านี้ อะไรทำให้เราอยากทำให้เราติด ทั้งโลกทั้งแผ่นดินไม่ใช่แต่เรานั่นเอง ทั่วไปแม้แต่ผู้เทศเองผู้พูดเองมันก็อยู่ในสภาพอย่างนี้เช่นเดียวกัน ทั้งเราทั้งเขาทั่วไปทั้งหมดน่าสลดสังเวช น่าพินิจพิจารณา คำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ชี้บอกมานานแล้วเราก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหว แต่สนใจที่จะหาวิธีต่อสู้หรือเอาชนะหรือหาหนทางช่องทางออกว่าทางไหนที่เราที่จะออกได้บ้าง ที่จะพ้นจากภาวะอันนี้ได้บ้าง เราควรพินิจพิจารณา ทางออกจากนี้ได้นั่นไม่มีอย่างอื่นนอกจากที่เราสร้างกำลังคือสติกับปัญญา มาพิจารณารู้ความจริงในข้อนี้ ทั้งคุณทั้งโทษทั้งสองอย่าง จนปัญญาสามารถรอบรู้ในกองสังขารเหล่านั้น ว่าสิ่งเหล่านี้ แม้ที่คุณก็ไม่มีประโยชน์อะไรแก่เราสิ่งเหล่านี้จะมีคุณก็คุณอยู่ในสิ่งเหล่านี้กับเราไม่ใช่อันเดียวกัน ถึงสิ่งเหล่านี้จะมีโทษก็ไม่มีโทษอะไรกับเราเพราะสิ่งเหล่านี้เขาไม่มีอะไร รูปเขาไม่มีอะไร เขาไม่มีคุณไม่มีโทษอะไร เสียงเขาไม่มีคุณไม่มีโทษอะไร ถ้าเราไม่ไปหลง เหมือนกับ ขอนไม้ที่ใหญ่ๆเขาอยู่บนพื้นแผ่นดินหรือก้อนหินก้อนใหญ่ๆอยู่บนพื้นแผ่นดินเขาไม่ได้หนักอะไร แต่เราพยายามที่จะไปแบกเขาไปยกขึ้นมาก็โทษว่าหินมันหนัก ดวงอาทิตย์ที่แผดเผาประจำโลกอยู่ประจำเขาไม่ได้ร้อนอะไรแดดเขาไม่ได้ร้อนอะไร แต่เราเองไปอยู่ในแดด ทีนี้มาพิจารณาตัวเราเราก็ไม่ใช่แดดอีก ถ้าเราหลีกออกจากแดดเราก็ไม่ร้อน เพราะความร้อนมาได้จากผัสสะที่เราไม่ออกจากแดดนั่นเอง ความทุกข์ทั้งหลายก็ได้จาก รูปที่เราไปหลงยึดถือนั่นเอง ถ้าเราไม่ยึดถือรูปมันก็เป็นรูปเรามันก็เป็นเราเหมือนกับแดดก็เป็นแดด เราไม่อยู่ในแดดก็เป็นเราคนละส่วน เราจะออกจากทุกข์ได้จะเห็นความจริงได้ในข้อนี้เราจะต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้แทงตลอดในเรื่องนี้ เรียกว่าปัญญารอบรู้ในกองสังขาร ปัญญาเหล่านี้ล้วนแต่ปัญญาเพื่อจะออกปัญญาเพื่อจะรู้เห็นความจริง ที่เรียกว่าสัจจะในอริยธรรมทั้งหลายที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงแล้ว เพราะฉะนั้นในเราทั้งหลาย ผู้ได้ยินได้ฟังแล้ว ควรเข้าใจว่าจิตนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ค้นพบแล้วว่าจิตทุกดวงแต่พุทธผ่องใสบริสุทธิ์ จิตนี้เศร้าหมองเพราะอุปกิเลสที่มันจรมาคืออารมณ์ต่างๆที่ตาเห็นหูได้ยิน เหล่านี้เอง เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ไม่เคยได้ยินได้ฟังไม่รู้เรื่องว่าจิตนี้บริสุทธิ์เลยอะไรเป็นจิตอะไรเป็นกิเลสอะไรเศร้าหมอง ไม่มีความรู้ในสิ่งเหล่านี้จึงไม่มีการฝึกฝนอบรมจิต เพื่อให้จิตนั้นถึงสภาพแห่งความบริสุทธิ์ผุดผ่อง มีเฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสาวกผู้เลื่อมใสผู้เคารพผู้ตั้งใจ ผู้เข้าใจอันถูกต้องในธรรมคำสอนของพระองค์เท่านั้นมีการฝึกจิต แล้วก็ได้รับความ ผุดผ่องบริสุทธิ์สะอาดพ้นจากทุกข์ไปเป็นจำนวนมากต่อมากแล้ว เราทั้งหลายก็เป็นพุทธบริษัทที่เลื่อมใส ในพระธรรมคำสอนของพระองค์ ว่าสวากขาตธรรมคือธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์แสดงไว้ดีแล้ว คำว่าแสดงไว้ดีแล้วเพราะเป็นความจริงเป็นสัจธรรม เป็นนิยานิกธรรมสามารถนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้ ได้รู้ได้เห็น ตามความจริง แล้ว ได้ออกจาก ทุกข์ซึ่ง ทุกคนไม่ต้องการได้จริงๆแล้วได้ถึงซึ่งความสุขที่ทุกคนต้องการได้ด้วย ไม่ใช่ออกจากทุกข์และไปอยู่ลอยๆแต่ได้ถึงซึ่งความสุข อย่างประเสริฐ เพราะฉะนั้นปราชญ์แต่ก่อนจึงได้กล่าวว่าที่พึ่งอย่างอื่นไม่มีเพราะท่านเห็นชัดแล้ว ว่าที่พึ่งในรูปในเสียงในกลิ่นในรสพึ่งไม่ได้สักอย่าง สร้างความเศร้าหมองสร้างความทุกข์ให้จิตใจตลอดเวลา ถึงแม้ว่าร่างกายจะได้ สมบูรณ์บริบูรณ์ไปโดยเนื้อโดยหนังแต่มาดูจิตใจแล้วได้รับความทรมาน จากเครื่องอุปกิเลสทั้งหลายก่อกวนวุ่นวายอยู่ตลอดภายในจิตใจตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะเอาจิตใจแล้วเราก็ต้องอย่าหลงกายพิจารณากายเห็นคุณ มีมากน้อยแค่ไหนที่เราควรหลง ก็มีโทษมากน้อยเท่าไหร่ที่เราควรจะสลัดทิ้ง เราควรจะสลัดออกควรพิจารณาให้เข้าใจแทงตลอดแล้วตั้งใจปฏิบัติ วันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องได้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านเรียกว่าปัญญายะปริสุทธิสติ จิตจะบริสุทธิ์ผุดผ่องสะอาดได้นั่นเพราะปัญญาวิปัสสนา ที่เรามาธรรมวิจยะความสอดส่องธรรมคือรูปธรรมได้แก่อัตภาพร่างกายที่ไม่อยู่ในตัวของเรา ขอให้เราทั้งหลายจงพยายาม เราทั้งหลายนับว่าเป็นผู้โชคดีแล้วไม่ควรจะให้พลาดความดีในคราวนี้ ควรตั้งใจเลื่อมใสประพฤติปฏิบัติตาม คำที่มีที่เราควรฟังก็คือพระโอวาทคำสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้น ควรจะยึดได้เป็นสรณะที่พึ่งคำพูดของคนนอกนั่นอย่าถือเป็นประมาท แต่ถ้าหากว่าใครอาศัยธรรมะและกล่าวเป็น เสียงแทนสวากขาตธรรม เพื่อให้เราได้ยินชัดนี่ ก็เราควรฟังเพราะเป็นเสียงธรรม ควรนำไปพินิจพิจารณา ถ้าเสียงประกอบด้วยกิเลสทิฏฐิของตนแสดงออกมา เป็น เหตุให้เราหลงไหลหรือยินดียินร้าย นอก ไม่มีที่อ้าง นอกธรรมนอกวินัยแล้วอย่าถือเป็นอารมณ์ เมื่อเราเข้าใจแล้ว นำตรวจตรองพินิจพิจารณาปฏิบัติตาม ต่อไปนี้ ภาวนา